ก็เป็นซะแบบนี้นะ มีดราม่ากันเรื่องพริกนะครับ มา ผมจะพาไปดูพริกที่ปลูกในร่ม ที่ไม่โดนแสงแดดเลย หรือว่าอาจจะโดนแดดบ้าง แต่ไม่มาก ดูว่าจะติดดอกออกผลหรือเปล่า ไปดูนะครับ ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย นี่เลยครับผม ตรงนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นพริกนกปลูก นกเป็นคนปลูกให้ ตัวนี้นะครับ ต้นอยู่ตรงไหน ต้นอยู่ใต้โคนต้นลำไยนู่นนะครับ โดนแสงหรือเปล่า ไม่โดนเลย หรือว่าแทบจะไม่โดนเลยครับ บางต้นก็ไม่โดน ต้นนี้ไม่โดนเลย แต่ก็ติดดอกออกผลดี ต้นนี้เก็บไปเมื่อคลิปก่อนแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับ ว่ามันติดดอกออกผลจริง ตอนนี้ก็กำลังดอกนะครับ พอเขาต้องการแสงจริงเขาก็จะพุ่งออกหาแสงเองนะครับ เขาจะพุ่งหาแสงของเขาเอง นี่เลย ต้นนี้ถือว่าดกนะครับ แต่เก็บไปแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ออกดอกติดดอกออกผลดี ไม่ต้องกังวลเรื่องแสงครับ พืชเขาจะมีวิธีหาแสงของเขาเอง จำพวกพริกนะครับ ย้ำว่าจำพวกพริก อยู่ในร่มได้ ถือว่าได้ดีเลยล่ะครับ ลูกโตๆเลยนะครับ พริกขี้หนูนะครับ แต่เป็นพันธุ์คัดพิเศษ นี่โอ้โห เยอะเลยนะครับ พริกขี้หนูนะครับ ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกเดือยไก่ แต่มันลูกโตมาก เป็นพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นการพัฒนาพันธุ์ของสวนเรานะครับ ผสมแล้วก็คัดพันธุ์มาเรื่อยๆ จนให้ได้พันธุ์ดี ย้ำนะครับว่าเป็นพริกขี้หนู ให้ภาพมันบรรยายนะครับว่า ปลูกพริกในร่มก็ติดผลได้ ลูกใหญ่ด้วย นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ การที่พริกโน้มลงนะครับ จะทำให้ต้นมันใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นนี้อยู่โดนแดดโดนแสงนะครับ ก็สวยอยู่ใช้ได้นะครับ ในร่มก็มีอีกนะครับ วันนี้ร่มจริงๆนะครับ ไม่มีแสงเข้าแน่นอน นอกจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อวันก่อนนะครับ ก็ถือว่าลูกโตๆเหมือนกันนะครับ นี่เลย ก็ปลูกพริกในร่มก็ปลูกได้นะครับ ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นพริกขี้หนูนกนะครับ คือนกปลูกเองนะครับ เป็นพันธุ์ทั่วไปกำลังติดดอกนะครับ ก็อยู่ในร่มเหมือนกัน นี่เลยใต้ร่มไม้นะครับ ตรงนี้ก็อีกต้นนะครับ ออกเองนะครับ ไม่ได้ปลูก ก็เป็นพริกขี้หนูทั่วไปนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในร่มนะครับ ใต้ต้นกล้วยใต้ร่มตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าติดผลอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ลูกยาวๆใหญ่ๆเลย ตรงนี้จะเป็นพริกขี้หนูทั่วไปนะครับ ก็จะเม็ดเล็กๆ ก็ปลูกอยู่กับหญ้าครับ ช่วงนี้จะรกๆหน่อย นี่ก็เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดงมะอึกนะครับ ลูกโตๆเลย ตำน้ำพริกกะปิอร่อยมาก คนเหนือเรียกว่ามะเขือปู่